สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายเบอร์สกุลสกุลวัอนี้กลับมาอยู่กับซองเอี้ยงสาวราวสแนวอีกแล้วพี่น้องไมอนี้นงเอี้ยงสิพาทุกคนไปซับมันคือเก่าพี่น้องนี่กลับมาผลผ่าก้อนนกอนริไปกันเลยเนี่ยพี่น้องวิธีผลผ่าแบบเก่าเก้าแล้วอย่างเด้ออันนี้ก็มาเกะหินพี่น้องนี่เอี้ยงก็ถูกันเนาะมาผลผ่าพี่น้อง นี่แบบชีวิตแบบบนบ้านฮะยุ้ยเสพหาต่อมานเอ๊ะบุตรีเห็นได้อันนี้มาฝนเฮ้ยบุเร่บุบันเข้าไปแล้วบุบุรีหูเนาะเขาบุรแเนมนี่จะผลถาไปพี่น้อง ใครดี่ข่ะมากอ็อย่าลืมกดไลค์กดแซร์ติดตามดเด้อเดี๋ยวสิพาไปสวนมันตอนนี้แกกำลังอยู่เพื่อนเขากำลังผักก้อนยัค่อยไปเอาผักขอเข้าไปก่อนน้อพี่น้องเด็กมันจะเขา่ารือบ่แล้วคนผลกับผลบุเป็นซ้ำอุ้ยคือบุเขาอยู่พี่น้องเอ้ใครบอกว่ามันจะมีการผลนะจัง นงกัสิพัคเอฟซีไปล่อน้ำกันนะั่นแหละอาทีสามไปน้ำกันเด้อเพียงเด้อขอบุกขอบใจเอฟซีทางฟังไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะที่แวะเข้ามา่องของสาวเอียงเซเนโอพี่น้องเอยียงสาวลาเซเนโออินะ ไก่แล้วไก่แล้วพี่น้องไก่สีขาวแล้วคอยกับผลบ่าเป็นดอกพี่น้องเอาไปแบบตัวตู้ไะทายไปนี่แหละเนาะ แปงพองเราซื้วันไหนวะอิปได้บแปงนี่ไงพทอชได้ได้ไปรีม pues er e ันไอตุนี่บอไอตุนี่บอติดปลายบอกอกเนี่ย้ร เอาแลกเาเอามาทำไมองพาครับเนี่ยนะผลาใ่ไมอกเว่าอกนฝฝาใมเวลาเอาิมออกก็ไปใช้ก็ได้เนอะอย่าม้ากันไ จะได้เปลี่ยนชิ้นใหม่นะ Să ฮคันพามันจีเข่าวเมันได้มก็จวดๆแล้วเนาะพี่หนุ่ เอาไปโดไปเพื่อไว้ตาห่างกันเ่อเห็วนวาเนาะเอาขออเอาขาเรา ผูขึ้นผ้าตัวสีขาวของบุรีย่าใส่พ้นกันจจจบจวดจวดมันผ่าเองมันตูย้ยุชั้นน้ำผมนั่นต้นสีพ้นแหละจีนี่มันพันมือตัวเองเอาหายเหเหลือมีซื้อเด้อพี่น้องเอ้ยตัวนี้เหลือมีซื้อแต่โบเข้าแล้อครับพี่น้องเป็นทังไหนผ่านอยู่บ่พี่น้อง วิธีผลผ่านองเอี่ยงสาวลาสแนลเข้าเข้าเขมามามา้มือสิบพันมือตัวเองมือคุ้นไ่คือขาวจิดไมัดสขาวิดำสิดำม่อาีขาวค่ะสิดำ ช้าหน้าก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้กุบข่อยกระยักขาดแน่ซื้อไม่แล้วเอฟซี FC น้องอองส่วนซื้อห้กุบก็โอ้ยมันแปรแล้วพี่น้องเพราะว่าใส่ไปเกจ้าเขาเด้ดสันไปเด้อไปเด้อไปพันมันน้อกัน,กนขอบใจทุกคนที่มาแวะแล้วก็ให้กำลังใจเอียงเนาะวันนี้เลยบรรยากาศงานน้องเอียงเองเด้อพี่น้องกุบขาดแน่อุ๊บออกก้อนพี่น้อง บรรยากาศกาสิประมาณนี้เนาะกล่องกล่องประเด,ดแต่งก่องสุดเลยตอนนี้ข้าไปย่ามองข้างไปพันมันพี่น้องกะงสิบุคอหลายดอกเนาะเอาจากไปไปลายนาที่นี่กับย่าแล้วว้าวตอนเช้ามากะสิมีงัวามาพี่น้องปล่อยงัวธรรมาสร์ คลายก็ย่างนะหลอดเอาเอาจ้บพี่นี่นี่อย่าเห็ดวงวมเด้อขึ้งขึ้งอย่าไปมาขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากค่ะนี่พี่น้องงวคุย้ยนี่ป่อย,ลยละอะไรธรรมศาสตร์บ้านเรานี่มีเป็ดพร้อม เบ็ดตัวเดียวเหลือตายมันเป็นธรรมดาเสีนน้ำตาไปเห็นอยังอีกน่าุอคนทักทิมถือว่าเป็นเรื่องขี้มาเขาพบคนรวยกลัวทิมเฮาถูกเป็นธรรมดา ในโลกนี้นะไผยกายอยากล้วยสัตัวพบทางเลือกที่ดีเขาไปนั้นมันถึกแล้วสิไปจ้องคาจ้องเอวดึงเข้าไว้ก็ะซเห็นแกตัวมาพบกันตอนใหญ่แถมยังเฮ็ดให้แจ็บซ้ำอุลา ให้ลมปากบอกคําสัญญาสุดท้ายกลับมาก็คือความผิดหวังได้เก่าลืมนะใครมีมาตั้งแต่ก่อนกี่สู้ภาสิทนี้จึงได้เกิดมาสอนคนรุ่นหลังชีวิตคนในโลกมีผิดหวัง หูแจ่งทุกอย่างสิไปคิดยังพอสมองอยุงพบทางเลือกที่ดีานนะาขากล่องพีกีองิหายและจังบินเกย์อไาปวอยงจะไปองเน,นาะ่อยไปชน้อยบอกเอายิมไทยหวัวบอกชาบูน้อย Hãy subscribe cho tua bay Mì Gõ Để không bỏ lỡ cái video nó giờ con cây, cái đó, nó, cái đó nó. กันสิ่ไหมจังกล้องพี่น้องเอ้ยกรับเชยสบายดีเอพี่น้องปองปูปองปลาพี่น้องปองปูไวูุ้่งสองปลาองปูปองเขียดาสบายดีพี่น้องว่าพ่อกับเจนังคือเก่า เจนางโมได้ข้ายค้ำแล้วตัวน,นี้เจนางข้ายมันแล้วพี่น้องเ,อเจนางพอใจเจนางโมพอใจตัวน,นี้ กูย้อมกับกูช็อปพ่อตัวเองอุ้ยพ่อเช้าบันดอมยีสนต้น ฝ <laughs> ันที่ตั้งใจคือใบปริญญา vấn hà yeah, visa của muối đi sưu lạc ba lín nhá bỏ lông lืm tôn siêng con hay con sao ban nọc qua cầm ma jấm <yled> bỏ hơi sao sao เาบุมีใบปริญญาให้แหลกเลยมานั่งซับมันแหลกปริญญาน้องแหลกเงิ่อนไก็ไี้แห่พี่น้องซับมันพันมันมันเป็นซับมันไม่ซับมันซับมือตัวเอง นี่กับขอบคุณขอบใจ f อฟซทางฝั่งไทยแหละกับฝั่งารา่างประเทศน้ำเนาะที่มาแว่ทักทายสบายดีแตงเต่เบิง์แต่ต้นต้นจบนอพี่น้องไปพุ่นผ้าแล้วก็มาเลาะทุ่งให้ทุ่งนาลวกันผ่านทางมาก็เห็นน้ำหนองเห็นเป็ดเห็นไก่เห็นไก่แล้วพี่น้องอันนี้ก็มาพันมันเรียบร้อยแล้วกับเลยพันให้เอฟซีเบิรงนะในการพันกับซีแบบนี่แหละพี่น้องพันพันเอามือพันหนุองเอาผ้าพันแล้วก็อันมันอาซีบอคักคือแบบว่าใส่อัน อันปั้นยังหันาน้ะกับบ,บเป็นยังนพี่น้องเนาะเอามันตักแหงแล้วกะเอาไปขายชนีดกระเพ,พอพอดีว่าเพื่อนต้องเงินแบบต้องตากให้มันแหงเลยสินะพี่น้องแต่กับค,ความมุ่ควใจเอฟซีทุกๆคนเนอสสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามแน่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ไว้เพื่อแจ้งเตือนในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย